ไปบ้านเนาะ
โอ้ยนอนอ
โอ้ยเหี้ย มีคำว่าสบายดีก็ให้กันเสมอเด้อคนบ้าน
เออ
โอ้ยนอ
มึงจะเอาให้คนดูขำตายเลยไงไหนบนหนทางสู้
โอ้
โอ้ย
เอา
กู
เอาของแกเหรอก็เห็น
มึงจะไปต่อยไทยไฟไง เออ
กูจะไม่รู้มันแหละหายวางอยู่ หาบอก
อ้าวกูก็รู้ว่าชุดมึง
โอ้จะช่วยมึงต่อยก็ไม่ทันกันแล้ว
ทำไม
กูกินพันยางกูกินพันยาง
เพื่อนเลย
อะไรเนี่ย
นั่งนั่งก่อน
มาเออเมื่อกี้มามองประตูเขามึงก็ดี
มองประตูอะไร
อันนี้เขามาให้มึงวะเนี่ย
วะ
เออไอ้ไอ้บ้านมึงไอ้ก้อนลำแหลมมาถูกแล้วนะ
มาถูก
เออ
ก่อนพวกมึงเป็นใครเนี่ย
อ่ะ
มึงเป็นใครเนี่ยฮะ
มึงจำไม่ได้ไง
จำอะไรไม่ได้นี่มึงมึงกับใคร
ก็มึงกับกูเนี่ยไอ้ตัว
เฮ้ยกูเป็นเจ้า ฟ้าน้อยเลย
นั่นลืมลืมกับเพื่อนแล้ว
ลืมคำพูดอะไรเรามึงเป็นใครเนี่ยฮะ
มึงยังจำกูไม่ได้เหรอฮะมึงอยู่วัดเนี่ยกูยังอำมึงเลยไอ้เหงือกเขียว
โอ้ แหมคนหนวดสวย เดี๋ยวก่อนนี่เป็นใครกันเนี่ยฮะทั้งสองคนขึ้นมานั่งข้างบนได้ยังไง
อืมมึงไงมันไม่ลืมคำพูด
ทำไม
มันไม่ลืมจริงๆด้วยคำพูดอ่ะ
เออ
เออเห็นไหมเนี่ยถุงเท้าจะขาดขนาดไหน
ตาดีจริง
กำไรก็ไม่ในหัวก็ยังใส่เลย
ๆเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์คือใช้มันพังๆไปแล้วค่อยเปลี่ยน
ประหยัดกับขี้งกเหมือนกัน
ทำอะไร โอ้โหนี่ไม่ต้องเปลี่ยนให้กูมึงก็เก่ากว่ากูอีกพี่บาส
กูเก่าแต่กูยังมีเพชรมึงก็ไม่มีตะตุ่มแล้ว
เฮ้ยจำกูได้ไหมเนี่ย
กูจำอะไรพวกมึงไม่ได้หรอก
เฮ้ยมาใส่ข้างนี้
มึงไม่ใส่ซ้อนเลยเล่า
นั่นแหละเป็นเจ้าก็ต้องอลังการ
เออ ต้องใส่สองข้าง
เออ
เอองั้นให้อลังการไปเลย
เออ
เออ
งั้นเราสามคนสี่คน
เออ
ละคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
เฮ้ยเดี๋ยว
อยากมีคำปลอบโยนอยากมีคำปลอบใจที่คำว่าสบายดีบ่ได้กันเสมอเจอคนบ้านเราไม่บ้านเนาะ
โอ้ยนอ นอ
โอ้ยเหี้ย
พี่
โอ้ยนอ
เป็นไง
ลงมาไหนแล้ว
มันจำไม่ได้จำได้ปะเนี่ย
เฮ้ยจำไม่ได้พวกมึงสองคนลงไปเลย
จำไม่ได้
จำไม่ได้อ่ะ
ท่านน้านี่ยังไงเนี่ยฮะ
ไอ้ไอ้พวกเกาหัวขาด
อ่ะ
กูพามึงมาฝากเนื้อฝากตัวมึงมาทำแบบนี้ได้ยังไง ไม่ไว้หน้าพระองค์ท่านเลยพระองค์กระหม่อมท่านจะอบรมสั่งสอนพวกมัน
ฮะ เฮ้ย ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนจริงๆแล้วเราล้อเล่น
มานี่
นี่ทั้งสามคนนี้เรารู้จักดี
หมายความว่ายังไงพระเจ้าค่ะ
ก็คือทั้งสามคนนี้เป็นเพื่อนของเราเองที่สำนักดาบร่ำเรียนมาด้วยกัน
จะมีคำปลอบโยนจะมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีก็ให้กันเสมอเด้อคนบ้านนา
เอ้า แม่ เออ
โอ้ยนอ
เฉียวหน้านิดเดียว
มึงจะเอาให้คนดูขำตายเลยไง แม่งเลย
ร้องหลบลิขสิทธิ์ซะด้วย
กูบอกแล้วมันจะเลี้ยงหมาไปลงลิเกอ่ะ
ใครเอาขึ้นมาอีกวะ
เดี๋ยวก่อนพวกมึงขึ้นมาทำไมอีกเนี่ยฮะ
ยังไงเนี่ยสองอันเลยเนี่ย
ยังไงขึ้นกันมาทำไมอีก
เพื่อนไง
เพื่อนอะไรวะ
เอา
ใครเป็นเพื่อนมึงเนี่ยฮะ
แม่กับฉัน
กูเผาเลย
เราสี่คนเพื่อนเจ็บเราก็เจ็บ
โอ้ อะไรอ่ะ
เนี่ยแล้วเดาทางไม่ถูกเลยจะร้องตอนไหน
ก็เพื่อนกันไง
เพื่อนอะไรเพื่อนที่ไหนกูเป็นเจ้า เออ
จำไม่ได้เดี๋ยวก่อนมึงต้องให้คุยกับอีโอ
พี่โออะไรเล่า
ไอเบลบอกกูว่ากะหรี่รถไฟมึงไปเที่ยวอ่ะ
ไม่ใช่กู
เอาเลย มึงนั่นแหละไอตัว
ไม่ใช่กู
ไอเบลพูดเดี๋ยวไอเบลมาเดี๋ยวกูถามเองทีนึงอ่ะ
พูดไปเรื่อย ดีๆเรื่องมีเรื่องอื่นเรื่องไหนก็คุยไป
เออเรื่องอื่นแล้วเรื่องนี้เนี่ยมึงอำเนี่ยคนเขาเชื่อไปหมดเลยไอเบลก็อำพี่บาสก็อำ
ก็มันพูดเรื่องจริงไหมล่ะ
จริงๆแล้วไม่ใช่ของผม
ของใคร
ของไอเบล
ไอเบลให้มึง
ไอเบลมันส่งให้ผมแต่จริงๆของมัน
อ่ะแล้วรู้ได้ไงว่าไอเบลของไอโอ
ได้
แกเล่าให้ฟัง
เออเรื่องอย่างนี้มันเหมือนเงินขายตัวเอง
เออเออน่าเกลียด
เออ
เอาเรื่องนี้ดีกว่าเป็นเจ้าใช่ไหม
พี่เต๋า
ใช่
เออ
แล้ว
นั่น
แกจำกูไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้เป็นใครอ่ะ
ตอนหลังกูแม่งไม่ให้ไม่ช่วยมึงแหละ
ไม่มีอะไร
ช่วยอะไร
เออเมื่อเย็นยังเดินเที่ยวกับกูอยู่เลยพอเล่นลิเกเป็นเจ้าจำกูไม่ได้ซะแล้ว
อ้าว มึงก็ไม่ต่างกันเลยเนี่ย
มันคนละอย่างกัน
มันยังไงล่ะ
แล้วน่าสงสารนะตัว
ทำไมอ่ะ
อ่า
เขาเดินลงไปซื้อของซื้อของกันมากันเลยใกล้ๆไงเล่นไว
อ๋อ
นะว่าไอ้ตัวเดินกูกำลังจะเดินไปหาแม่กูเลยนี่ไอ้ตัวก็หันมาบนเวทีไอ้ตัวก็นั่งอยู่ตรงนี้
อ้าวไม่ไปด้วย
กูเราก็ตรงไอ้ตัว
นั่งยังไง
เป็นไรไปหาอะไรกินไม่ไปพี่เต๋า
อ้าว
ทำไมอ่ะทำไมไม่ไปอ่ะไม่มีตังค์
อ้าว
เล่นลิเกจำกูไม่ได้ซะแล้วกู
แล้วมันไม่มีตังค์แล้วมึงทำไง
แล้วสามชิ้นแล้วเนี่ย
อ๋อ อันนี้มึงหิวแล้วล่ะ แล้ว
เขาให้ไปยืมไปเท่าไหร่
เออเขาไม่มีตังค์แล้วยังไง
เราให้ไปสามร้อยเอาไปสามร้อย
เออ
เอาเลยสามร้อย
สามร้อยไง
ที่ยืมไปอ่ะ
เออ
นี่จะทวงอะไรจริงๆอ่ะจำได้ ก็เพื่อนกันใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวไปทวงตังค์เถอะจำกูได้เลย
จำได้จำได้ที่พูดเมื่อสักครู่ล้อเล่นเฉยๆ
แล้วกินกินได้ใช่ไหม
เมื่อกี้มึงเอาไปใส่ปากแล้วมึงเอาไปคืนทำไม
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงปากเลย
ถึงไหน
ดูคนดูแล้วมันไม่พอดีปากเลย จะเล่นฟันยางไงใหญ่ไป
อ๋อ
นี่จำได้จำได้เจ้าหล่อแล้วก็เจ้าแหลม
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
โอ้
โอ้ย ของกู
เอาเอาของแกเหรอก็เห็นไม่ร้องเห็นเต้นอย่างเดียวเลยเก็บมันหาเอาบ้าง
ตาเป็นตลกจริงๆเชียว
เดี๋ยวนั่งนั่งก่อน
มึงนี่ทั้งไม่รูดซิปทั้งไม่ใส่ข้อเท้าเลยนะ
อืม แต่งตัวเรื่อง
เออ
หน้ามักง่ายมากเลยเนี่ย
ไม่มีความเรียบร้อยเลยหัวหน้าดูเนี่ย
กูให้เจ้าเขาใส่สงสารเขา ใคร
พี่ไปซื้อเสื้อให้มันเรียบร้อยดิ
เออมันต้องโชว์ ไอ้ถามไอ้คนนั้นดิ มันจะไปต่อยไทยไฟไง
เออ
โอ้แค่ฟันยางหาเลย
เอาล่ะเมืองเลิง จริงๆแล้วเราจำได้ ต้องขอโทษด้วย เมื่อตอนสำนักดาวเราไม่ได้บอกท่านว่าเรานั้นเป็นเจ้า
โอ้แม่งเหมือนประชดอ่ะ เหมือนประชดอ่ะและตัดหน้าดูเลยชุดกูเนี่ยตัดหน้าดู
กูจะไม่รู้ไหมล่ะที่หายวางอยู่ หาว่า
อ้าวกูก็รู้ว่าชุดมึง
กูหาชุดกูไม่เจอกูรู้ชุดใครวางอยู่กูมาใส่ก่อน
โอ้จะช่วยมึงต่อยก็ไม่ทันซะแล้ว
ทำไม
กูกินฟันยาง
บ้าวันนักมวยใส่กินฟันยาง
ไปใส่เสื้อให้มันเรียบร้อยดิ เออ
เอาล่ะเมืองเลิง ว่าแต่เจ้าเนี่ยไปยังไงมายังไงจึงมาอยู่ที่แผ่นดินสุโขทัยได้
ขอเดชะพระยาค่ะองค์พระนเรศ
อืม
พอดีว่าตอนนี้ครอบครัวของผมฉัน มันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยพระยาค่ะ
การเปลี่ยน
เมื่อเรียนจบกระบอกฉันกำลังเดินกลับไปที่บ้าน เกิดศึกสงครามพ่อขุนรุ่งไปทำศึกกับชาวหงสาวดี ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างหายตัวสาบสูญส่วนแม่อุ่นเรือนก็ถูกเจ้าชายหงสาวดีจับตัวไป จนกระหม่อมฉันต้องระหกระเหิน จนมาถึงที่นี่นะพี่ยะค่ะพระองค์
นี่เมืองเริง เราเสียใจกับครอบครัวท่านด้วย ว่าแต่มาครั้งนี้เจ้าต้องการให้เราช่วยอะไร เราฟ้าน้อยนาเล่ ยินดีจะช่วยเจ้าทุกอย่าง
กระหม่อมฉันเมืองเริง อยากจะขอให้พระองค์ช่วยรับกระหม่อมฉันสามคนไว้เป็นทหารจะได้หรือเปล่าพะยะค่ะ
นี่แค่เรื่องแค่นี้เองเดี๋ยวเราฟ้าน้อยนาเล่จะรับเมืองเริงเจ้าหล่อเจ้าแหลมไว้เป็นอาหารของเราสุโขทัยทันที
เป็นพระมหากรุณาพะยะค่ะและที่สำคัญเลยกระหม่อมฉันจะขออาสาไปสืบดูหอคงประตูโลกของชาว